โอ้โหเพื่อนดูสิคะ ThannThann เนี่ยมาไขความลับของ Livetopia คือโรงเรียน Livetopia คือตอนที่ ทุกคนดู ฝนดาวตกสวยงามซึ่ง ThannThann คือ <laughs> เอาตะกี้ลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยอ่ะไม่เป็นไรงั้นเราเข้าไปดูในห้องภูมิศาสตร์เลยไปกัน เข้าไปเลยน้องทวิน นี่ท่านเปิดทิ้งไว้ให้แล้วนะคะ ปึ๊บเข้ามาแล้วก็ตุ่มลงมาได้เลยนะคะก็มาตรงนี้ ทีนี้นะคะคราวที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเราจะต้อง เอาของทุกอย่างนะคะใส่งั้นเราก็ต้องมาเสกของนะคะนั่นก็คือ น้องทวินช่วยพี่เอาของหน่อย พี่จะเอาทุกอย่างที่พี่ไปหามาได้หุ่นยนต์อันนี้อันนี้อันนี้นะคะ อันนี้นะคะแล้วก็แผงวงจรนะคะ อันนี้ปุ๊บหัวหุ่นยนต์นะคะแล้วก็อันนี้นะคะ น้องใส่ให้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มีแดงๆนะคะ เราจะต้องเข้าไปใช่ไหม ตึ๊ก โอ้โห มีระเบิดด้วยนะคะทุกคนเราต้องเอาไประเบิดอะไรเอ่ย แก้ไขส่วนที่1ส่วน4 2ส่วน4 3ส่วน4แล้วก็4ส่วน4นะคะ เฮ้ยเลเซอร์เต็มหมดเลยอะโอ๊ยด้านนั้นตายนะคะคือเราห้ามโดนเลเซอร์นั่นเอง เราก็ต้องค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นมาต้องมาระเบิดหุ่นยนต์ใช่ไหมอะโอ้ยไปไปไปโอ้ my god นั่นกระเด็นกระโดนออกมาได้ไงเนี่ย ได้กล่องของขวัญแล้วเรามาดูกันทันจะได้อะไร จึงได้เป็นเด็กผู้หญิงนะคะซึ่ง <laughs> คลิปนี้คือแบบสั้นมาก <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะแต่เราลืมอะไรนะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก ThannThann ด้วยนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย